1 2 3ออกมาแล้วครับออกตัวมาแล้วครับผม2คันครับตอนนี้มา สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านคูโบต้าเอเชียอีกเช่นเดิมครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ว่าบางคนก็รู้จักในนามคูโบต้าบ้านดุงนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษครับวันนี้เราจะมีการนะครับแข่งรถกันวันนี้มีรถมาแนะนำครับก็คือรถ36แรงนะครับซึ่งราคาประหยัดประหยัดครับ 300,000 ต้นๆครับ ตอนนี้ก็ได้นะครับน้องเซล ภูผาและก็เซลตะวันนะครับมาช่วยในการรีวิวรถครั้งนี้นะครับผม มาดูรถคันนี้ครับผม ผู้เข้าประกวดท่านแรกครับน้องเซลภูผาครับ นี่ครับ รถแรงคันนี้ครับราคา 310,000 บาทนะเท่านั้นเองนะครับ 310,000 บาท <laughs> ถ้าซื้อสดราคาต่อรองกันได้ครับ ดาวได้ครับผมเนี่ย มาแล้ว และอีกหนึ่งท่านนี่ผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งคนครับส่งเข้าประกวดเช่นกันครับ <laughs> มาแล้วครับ36แรงนะครับเช่นเดียวกันครับ L3608DT คันนี้ครับ และผู้ขับก็คือเซลตะวันครับ <laughs> มาดูกันสิว่านะครับ36แรงคันนี้ของเซลตะวันกำลังนั่งขับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 330,000 บาทครับนี่ 330,000 บาท และคันนี้ครับของเซลภูผาครับสภาพดีครับราคานี้คือรวมตัวรถบวกใบมีดแล้วก็ผาหลัง1ตัวนะครับ นี่ครับ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วนะครับผม เรา <laughs> จะออกสตาร์ทกันนะครับ กติกาตอนนี้กำลังเข้าจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวปอนจะให้สัญญาณมือนะครับก็คือ2คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ กติกาคือขี่ไปข้างหน้าครับใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับคนขับล้วนๆครับ <laughs> รถสภาพใกล้เคียงกันครับ36 DT เช่นเดียวกันนะครับการซ้อมครับมีการซ้อมครับไม่มีใครยอมใครครับราคาไม่เกี่ยวครับจะรถแพงรถถูกครับตอนนี้ 310,000 กับ 330,000 ครับอยู่ที่คนขับล้วนๆครับ <laughs> แต่สภาพรับรอง อันนี้คือสภาพก่อนปรับนะครับเพราะว่าหลังปรับสภาพแล้วก็รับรองเปรี้ยขึ้นกว่านี้แน่นอนครับผมอันนี้คือสภาพเดิมๆมาเจอกันก่อนนะครับเพื่อลองเครื่องให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับกำลังเดินประกบข้างครับตัวนี้ครับเซลแตงโมครับ เซลแตงโมเชียร์ใครครับผมมีใครเชียร์หรือยังครับ
อะไรคะ
ยังไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ก็จะมีการดวลกันครับระหว่างเซลล์ภูผาและเซลล์ตะวันครับเป็นเซลล์น้องใหม่ของทีมเรานะครับผม
อ๋อค่ะก็เชียร์ทั้งสองแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถคันไหนก็ติดต่อมาที่เบอร์ 061-0180483 นะคะ
เบอร์ใครครับผม
แตงโม
อ๋อเซลแตงโมนะครับหรือติดต่อปอนก็ได้นะครับ 0610453383 นะครับผมเดี๋ยวรอดูน้องๆครับมาเข้าจุดสตาร์ทกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับว่าใครจะชนะมารอลุ้นกัน ได้ทำการลองเครื่องอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเข้าไปที่ <laughs> จุดสตาร์ทนะครับอันนี้ครับของเซลตะวันครับเซลตะวันตรงนี้ 330,000 บาทนะครับ36 แรงดีๆตัวรถบวกใบมีดด้านหน้าบวกผานหลัง1ตัวพร้อมการปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมทางนี้ 310,000 บาทนะครับตัวรถใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง1ตัวเช่นเดียวกันครับผมนะครับมาดูกันว่า2คันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับเดี๋ยวรอเชียร์รอชมกันครับผม เรามารอที่เส้นชัยครับ ก่อนจะรอให้สัญญาณครับผมคุณผู้ชมครับจะตามดูดีครับ1 2 3ออกมาแล้วครับออกตัวมาแล้วครับผม2คันครับตอนนี้มากันติดๆครับ2คันนี้มาพร้อมกันเลยครับประกบคู่กันมา ภูผาน้ำมันนิดนึงภูผาน้ำมันนิดนึง เข้าเส้นชัยไปแล้วครับภูผา สายจวดจริงๆครับ ดูชมหน้าของผู้ชนะครับ เตรียมภูผาครับผู้ชนะ โดยคันนี้ไปครับ 310,000 บาทครับ แต่นี้ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะสุดท้ายแล้วคุณภาพเราก็จะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าเรานะมีการปรับสภาพ 200 จุดนะครับทุกคันผ่านมาตรฐานเราแน่นอนไปถึงนี่พร้อมใช้งานแน่นอนครับนี่ก็เป็นนะผู้ความสนุกสนานของผู้ชมกันนะครับผม อย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่ามีดราม่าอะไรกันนะครับก็คือขำๆกันนะครับเอาสนุกสนานนะครับถ้าอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นสภาพรถนะครับว่ามันสามารถขับสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็เราจะเอารถที่ใช้งานได้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็คือมาปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็ทำสีทำอะไรเก็บให้เรียบร้อยนะครับในราคาที่เราคุยกันนี่คือจบทุกอย่างแล้วครับผมถ้าสนใจยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์กด subscribe จัดเลยนะครับจัดเลยรีบกดไลค์กันเลยดีกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้ำมันหมด <laughs> เป็นอย่างไรล่ะ สายจวดสายจวดน้ำมันหมดไปซะแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปหาน้ำมันมาเติมให้น้องก่อนนะเพราะยังไงพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวปอนจะเอาของข้อมูลดีๆเด็ดๆอะไรมาฝากอีกก็เราติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย